สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูเหมียวก็จะสอนอ่านค่าลูกคิด แต่ว่าจะสอนทีละหลักนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านค่าหลักหน่วย เพราะฉะนั้นดูคลิปให้จบนะคะ ไม่เกิน 4 นาที แล้วก็จะมีคำถามจากครูเหมียวท้ายคลิปนะคะว่า เลขที่เห็นในตัวลูกคิดนั้นคือเลขอะไรเนาะโอเค อ่ะ การใช้ลูกคิดในแบบฉบับของคุณครูเหมียวนะคะ ลูกคิดครูเหมียวจะใช้เริ่มหลักหน่วยก็คือเริ่มจากแถวที่ 1 ขวาสุดตรงนี้ อันนี้คือหลักหน่วย แถวที่ 2 อันนี้ครูเหมียวจะแทนค่าด้วยหลัก 10 แถวที่ 3 จะแทนค่าด้วยหลักร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้านนะคะอ่ะเรามาดูค่าหลักหน่วยก่อน นิ้วที่ครูเหมียวจะใช้นะคะ นิ้วโป้งครูเหมียวจะใช้กับ4เม็ดล่างนี้นะคะ เอาไว้ปัดขึ้นลง นิ้วชี้จะใช้สำหรับเม็ดบนเม็ดเดียว ซึ่งเม็ดบนเม็ดเดียวเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเลข 5 หลักการใช้ลูกคิดก็คือการเซตศูนย์ก่อน ก็คือหลังเล็บ นิ้วชี้ปัดข้างบนขึ้นสุดข้างล่างลงสุด อันนี้คือการเซตศูนย์นะคะ อ่ะคราวนี้ เรามาดูค่าหลักหน่วย ตั้งใจดูนะคะ ตั้งใจฝึกนะ แล้วก็ตอบคำถามท้ายคลิปของครูเหมียวให้ได้นะคะ อันนี้คือ0ใช่ไหมคะอ่ะนิ้วโป้งโผล่มา ปัดขึ้นไปแบบนี้ อันนี้คือเลข1อันนี้คือเลข2แบบนี้คือ3ปัดขึ้นไปแบบนี้คือ4นิ้วโป้งปัดลงมา พูดคำว่าเซตนะคะ จะได้ไม่ลืม นิ้วชี้ปัดลงมาเม็ดบนเม็ดเดียว นี่คือเลข5นิ้วโป้งปัดขึ้นไปอีก อันนี้คือ6ปัดขึ้นไป7ปัดขึ้นไป8ปัดขึ้นไป9 2นิ้วปัดขึ้นลงเซต0อีกหนึ่งรอบนะคะอ่ะนิ้วโป้งโผล่มา1 2 3 4เซต5 6 7 8 9เซต0อีกหนึ่งรอบนะคะ1 2 3 4เซต5 6 7 8 9เซต0คราวนี้อ่ะ ลองบวกลบธรรมดาแบบไม่มีสูตรนะคะ ตัวอย่าง2บวก1บวก1บวก5ลบ4บวก2อันเนี้ยคำตอบคือ7อ่ะลองอีกนะคะเซต0 3 บวก 1 ลบ 2 บวก 5 บวก 1 ลบ 5 คำตอบข้อนี้คือ 3 อ่ะ อีกหนึ่งข้อนะคะ 6 อ่ะ 6 ทำแบบนี้นะ บวก 2 บวก 1 ลบ 4 คำตอบนี่คือ 5 อ่ะ คราวนี้ทุกคน ครูเหมียวพอแล้วนะ เตรียมตัวตอบคำถามครูเหมียว พิมพ์คำตอบลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เซต 0 เตรียมตัวดูฟังแล้วก็พิมพ์คำตอบมานะคะ 6 บวก 3 ลบ 4 บวก 2 บวก 2 ลบ 5 ลบ 1 บวก 5 คำตอบที่เห็นตรงนี้คือเลขอะไร พิมพ์มาไว้ได้เลยค่ะ